ดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุบอนที่ติดตามหับชมช่องน้องนัดเนาะ มื้อนี้ก็พบพ้อกับน้องนัดเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเฮาก็สิได้มาเที่ยวงานพระธาตุโพนเนาะ มาหลายคนอยู่พี่น้องเอ้ยเขาแม่น้องกิ๊กเขา น้องแก้มบุ๋มหลายคนพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งไปชมน้องกันป้าคือมาโหลดเต็มอยู่แท้อันนี้เนาะ คนคือสิหลายเนาะทางในเนาะ พากันกั้งโกบอันนี้แดดแห้ง <laughs> แดดแห้งกั้งโกบอันนี้ ไปเบิ่งไปชมน้องกันพี่น้องว่าทางในมีหยังแหน่ คนหลายหรือจังใดเนาะ กลางเว้นคือกลางคืนบ่ ป้าแดดโพดแดดโพดพี่น้อง สมาแดดกระเดียกกระดอแท้นี่นะ เป็นงานนมัสการพระธาตุโพน พระธาตุโพนอยู่เมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขตเด้อพี่น้องเด้อ พระธาตุที่ว่าโด่งดังเนาะปัดนั้น คนไทยส่วนมากก็มาพระธาตุโพนก็หลายเนาะเพิ่นก็คือสิฮู้อยู่ดอกว่าพระธาตุโพน ศักดิ์สิทธิ์เนาะ มาขอพร แต่เฮาก็ เกากราบเขาไหว้ซื่อๆแดดแห้งหลายพี่น้องเอ้ยป้า โธ่ นำกันพี่น้องว่ามีของขายหยังแหน่เนาะป้าเสื้อผ้าเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย เสื้อผ้าเด็กน้อยพี่น้อง โตหนึ่ง15,000 กีบบ่นะ มีแต่โตงามๆพี่น้องเอ้ย มาเลาะมาชมมาเบิ่งนำกันพี่น้อง ใครแน่เข้ามานี่บ่แดดปานใด น้องอเนยกับแม่เพิ่น เนยอย่าเสียงดังเด้อ
สบายดีพี่น้องแม่น้องอันเนยมาอีกแล้วเนาะ
เนย
สบายดีลุงสบายดีป้าลุงลูก
เอ้ยเนยได้มาเปิดหูเปิดตาพี่น้อง เฮาก็บ่ได้ค่อยมาเนาะโดนๆแบบนี้แหละพี่น้องมีงานใหญ่ๆเฮาจังได้ออกมาเนาะมาก็มาหาเลาะเบิ่งพี่น้องมาหาเลาะเบิ่งเลาะส้มอยากให้พี่น้องได้เบิ่งได้ส้มนำกันเนาะ คันแม่นบ่อยากให้พี่น้องเบิ่งส้มเฮาก็บ่ได้มาดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเงินมีบ่หลาย
อยากซื้อเสื้อให้น้องอันเนยยังบ่ซื้อพี่น้องไปเมื่อวานนี่ขายของในเงิน100เดียว ก็เลยบ่ซื้อถ้าซื้อกินขนมแล้วก็สิเมื่อแล้วเนาะน้ำเย็น
ป้าเสื้อผ้าเด็กน้อยงามมาเลย ข้าวหลาม อันนี้เป็นเสือไม้ลาวพี่น้อง
ไม่ที่เฮาซื้อปีกายนี่กูจึงสิมาเบิ่งแล้วอยู่นะงาม
เสือไม้ลาวเนาะจักโตหนึ่งเท่าไรยังบ่ได้ถามเพิ่นพี่น้องเอ้ย มีแต่โตงามๆพี่น้องไปนุ่งกะงามพี่น้องเอ้ย
สบายดีป้าลุง
เอ้น้องกิกกี้
บ้านโพน
มาเล่าบันโพนน้องกิกกี้เพิ่นใส่ผ้าปิดปากแล้วเพราะว่าเขามาซุมซนคนหลายเนาะเฮาก็เลยใส่กันไว้ดีกว่าแก่พี่น้องเอ้ย
โอ้ย
อุ้ยมึงดูหน่อย เฮ้ย
เสื้อแล้ว
โต พี่น้องเสือไม้ที่ให้พี่น้องเบิ่งน่ะโตหนึ่ง50,000 กีบพี่น้องเอ้ย
โอ้ยตัวแขนอยู่มันก็บ่ได้
<laughs> แม่นบ่เฮ้ยมีแต่ตัวนี้บ่ อุ้ยพี่น้องเอ้ย อุ้ยตัวหนึ่ง50,000 กีบพี่น้อง
50,000เด้อผู้สาว ใส่สิเนยกับแม่เด้
ใช้ใหญ่ก็มีเด้อ
เนยเนยมาพี่
อุ้มซอยเอื้อยแน่อุ้มซอยเอื้อยแน่ไว้ ส่งข้าสาร อุ้มซอยแล้วไว้ ฮะ บอกว่า ฮอดแล้วแหละ เดี๋ยวมึงอย่าพาทานเด้อ
เนยกับโกมโสม
คนไปอยู่หมองโล่งๆนะเขียวมาอยู่วางซีโล่งๆแน่ มันฮอดนะ
อ๋อคนก็หลายพอสมควรเนาะ
อย่าแก้อย่าแก้หยุดหยุดหยุด
คนหลายพอสมควรเลย ไปดีพ่อแม่พี่น้องเอาใส่ผ้าปิดปากกันไว้พี่น้องเลย
คนขอทานพี่น้องเอ้ยคนขอทาน
อ๋อบรรยากาศอบอ้าวแห้งหลายพี่น้องเอ้ย น้องกิกกี้ก็หายท่านอีก กิกกี้ก็ใจบุญน้ำเขาอีก โอ้น้องแก้มบุ๋มก็หายอีกแก้มบุ๋มก็ได้ เอ๊ะเธอ แม่น้องกิ๊กเลือกสินพี่น้อง
จะเอาแบบใดดีเนาะ เอาแบบใดดีเด้
<laughs>
สวัสดีพี่น้องมาลุงทุกท่านเนาะแม่น้องกิ๊กจะมาเลือกสินเนาะมื้อนี้นะ จักจะเอาพื้นใดดี พื้นนี่งามบ่ <laughs> พื้นนี่งามดีบ่พื้นนี่เบิ่งดู พื้นนี่สิงามสิแจ้งไปแน่เนาะ
เอองามได้ ตีนขาวงามงาม
เฮ้ยอ้วนงามอยู่อ้วนพื้นนี่
งามงามงาม
เสื้อไหมสิ้นไหม50,000เด้อเด้อเด้อ
ลุง <laughs> น้องต้านก็มามื้อนี้พี่น้อง โอ้สบายดีป่ะเรื่องแกบุ๋ม น้องแกบุ๋มก็ได้มามื้อนี้ ให้ทานไปแล้วเอาบุญไปแล้วน้องแกบุ๋ม
ได้ตัวไหน มันถือยากมันเมื่อจังถือเอา
น้องแก้มบุ๋มเอาอันนี้เดี๋ยว พี่น้องไปเบิ่งไปซบน้องกันพี่น้อง คนหลายหลาย ถามมา ราคาก็บ่แพงพี่น้องโต25โตซาวเดี๋ยว25,000นี่ก็ประมาณ70 บาท80 บาทบ่ฮอด100พี่น้องเอ้ย18,000 กีบ 10,000ก็30 บาทเนาะ อุ้ยของกินพี่น้อง
บ้านพังสีดาคือกันอันนี้เพิ่นก็ได้มาบริจาคมีปัจจัยอยู่10,000 กีบ
ตำยาคู กับ ตำจัว
ขอบคุณขอบใจเด้อพ่อแม่พี่น้องเอาว่าป้าลงที่ได้มาบริจาคต่อยอด
ข้างในก็สิเป็นวัดว่าอารามเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิให้พี่น้องไป
ตักบาทรวมกัน ขอแต่บุญแต่กุศลเท่านั้นดีพี่น้องเอ้ย
เบิ่งไปส้มน้ำกันเนาะ ไปเบิ่งไปส้มน้ำกันพี่น้องว่าในวัดนะว่ามีหยังแน่เนาะ
ให้มีความสุขกายสบายใจให้ร่ำให้รวย
อันนี้ก็สิเป็น
พ่อหาเงินให้ได้เงินหาทองให้ได้ทองนึกอะไรให้ได้นั่นคือดังประสงค์เด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็ให้ได้ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาพี่น้องศรัทธา
ของขายพี่น้องเอ้ย
บ้านเฮาพอได้กินได้ทาน ผู้ใดท่านได้กินได้ทานแล้วก็เชิญ
อันนี้ก็สิเป็นน้ำตาลก้อนเนาะ
เพิ่นได้ศรัทธาก่อมาท่านไว้เนาะละมีข้าวพรสวัสดิ์เนาะ วงสาลี บ้านรัตนลังสีเหนืออันนี้ก็ได้มาบริจาคมีปัจจัยอยู่20,000 กีบ
ช่วยสร้างช่วยสา
ขอบคุณครับปีแล้วพอแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ช่วยพัฒนาวัดว่าศาสนา
แต่ครอบครัวแม่ออกน้อยบ้านตลาดลังสีคือกันอันนี้เพิ่นก็ได้มาบริจาคมีปัจจัยอยู่100,000 กีบสาธุ พี่น้องเนาะ พ่อออกพระเยาเนาะ โนนเตาถ่าน แขวงสะหวันนะเขต อันนี้เพิ่นก็ได้มาบริจาคต่อยอด มีปัจจัยอยู่ 10,000 กีบ สาธุ ให้บุญค้ำบุญชู ส่วนญาติพี่น้องทุกท่าน หญิงชาย ที่ได้กินได้ทานร่วมกันในวันนี้นะพี่น้องเด้อ จึงขอให้มีความสุขทุกตนทุกคนเนาะ เงินให้ไหลมากอง ทองให้ไหลมาโฮม ร่วมผู้ทานวันนี้ บารมีที่เคยสร้าง ชีวิตอย่าปางอยู่กลางขอกกลางเคิง อย่าอยู่ยอดจอดถึง ตราบชราแก่เฒ่าอย่ามีเศร้ากองไว้ ทานมื้อนี้ให้เจ้าได้บุญใหญ่ผลาหลายเด้อ สายศรัทธาจงอำนวยช่วยหนุนให้บุญเพิ่ม ผู้ข้าเองก็สิเติมพรให้ เติมลงไปในจิตใจของศรัทธาให้ช่อยซื่น พรมงคลย่อหย่อนเอื้อมปากเผยเอ่ยปากด้านถึงบ้านหมู่ศรัทธา ภาคส่งลมเชยถึงบ้านถึงบุญบริจาคทาน อย่าไกลเยินเหินห่าง เนาอยู่ฝั่งอยู่บ้านอย่าพานพ้อเภทภัย ทานมื้อนี้ให้เจ้าได้บุญใหญ่ผลาหลาย สายศรัทธาจะอำนวยช่วยบุญนะบุญเพิ่ม จะพ้นให้เป็นจิตใจเติมช่อยซื่น น้ำนกคนย่อเยินเอื้อปากเตยเอื้อประกาศถึงบ้านหมู่ศรัทธา พัดส่งลมเชยถึงบ้านถึงบริจาคทาน อย่าไกลเยินเหินห่าง เนาอยู่
บ้านเรามาคาได้โมทนาอีก
เฮาก็ได้โมได้ทานนำพี่น้องเอ้ย เฮาบ่ได้เข้ามาซื่อๆ เนาะ ทำบุญไปนำ
นี่เอาอยู่นี่ก็ได้ เอาเป็นบุญเป็นกุศลหลายๆ ให้เพิ่นหายทุกข์
มีปัจจัยไทยทาน 20,000 กีบ แล้วก็ครอบครัวของแม่ออก
ออกงานอยู่บ้านเดียวกันเนาะ ขออนุโมทนา เพิ่นร่วมโมทนา ให้เกิดเป็นบุญเป็นกุศลหลายๆ ให้หายทุกข์หายโศก หายโรคหายภัย หายพยาธิโรคา ทำมาค้าขึ้นแต่นี้ต่อไป เจ็บอย่าได้ไข้อย่ามี แม่นเจ้าทำการค้าหากำไรให้ได้ง่าย ยามเจ้าจับจ่ายใช้ขายขายหั่งมี อันนี้มีแม่ออกสาครบ้านตูมแฮเนาะ โมทนาอยู่ 20,000 กีบ ได้รับแล้ว ขออนุโมทนาเด้อ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังใจจง
มาจากสาครมีปัจจัยไทยทานเนาะ
อันนี้คือพระธาตุโพนเด้อพี่น้อง พระธาตุโพน พระธาตุโพนที่ว่าทุกคนเข้าไปขอพรเนาะ แดดแฮงหลายพี่น้อง
เอา บัดนี้ก็สิได้การได้ถือเพิ่นมาบริจาค ก็ยังมีครอบครัวของท่านจันทคาตเนาะ มาพร้อมครอบครัวมาจากบ้านรัตนารังสีเหนือ นครไกสอนพรหมวิหาร สะหวันนะเขต โมทนาให้ปัจจัยมีอยู่ 10,000 กีบ ต่อมาก็ยังมีนางเวียงสวรรค์เนาะ อันนี้ก็พร้อมครอบครัวมาจากบ้านตาเฮเนาะ เมืองไกสอนพรหมวิหาร สะหวันนะเขต 10,000 กีบก็ได้ครับเด้อพี่น้องเด้อ จังซั่นจะขอขอบคุณขอบใจ
ครัวมาจากบ้านตาโพสีเหนือ เมืองสองคอน สวรรณเขตเนาะ สาธุ พ่อแม่ครูบาอาจารย์มีปัจจัยยังทำบุญ 20,000 กีบเนาะ ฉะนั้นจะขอบคุณใจเด้อ ท่านเด้อ เดินทางมาจากเมืองสองคอนเนาะ สาธุ ขออวยพร คุณบรมราชโพธิ์เจ้าแม่พระเหลือง เจ้าตามองค์พระรักษาครอบครัวเรือนชานของท่าน ให้อยู่เย็นเป็นสุข หายทุกข์หายหายมาพยาธิโรคาราบาดเด้อนะสาวสาวเด้อ
ต้านมาพี่ มากับน้องต้านพี่น้อง
พร้อมทั้งทานเด็กเรียนน้ำผ่อนน้ำหลับน้ำขันเทิงเนาะ ก็ขอให้ท่านกุมเมืองในหน้าที่การงาน ในเลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่งทุกปีทุกปีเด้อ หาเงินก็จะมอง หาทองก็จะเศร้า อย่าได้โบกเป็นหาก อย่าได้ขาดเป็นหวัดเนาะ ผู้คนมีแลนมาให้ ผู้คนได้แลนมาปัน คันมาบ่ทัน เอานำมาส่งนั่นด้วยเถิด อายุ วัณโณ สุขัง พลัง มั่นยืน มั่นยืน สาธุ ขอบคุณใจพี่น้องเฮาเนาะ วันนี้ก็เป็นเรื่องงามยามดี เพราะว่าแต่จากที่ก็ได้ยินชมนั้นแล้ว ก็เป็นทางการบอกเฉพาะที่ฝากเองว่าบางค่ำคืนแลงนี่ก็มีหมอลำเรื่องสองก่อนพี่น้องเฮาเนาะ คณะใหญ่ทีมใหญ่มาจากกำแพงไก่แล้วเนาะ ทางว่า
อ้อ ฮ้อนแดดหลายพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นอีกด้านหนึ่งของพระธาตุโพนพี่น้อง ด้านข้างๆ
ค่ำคืนของแลงเนาะ ถ้าบ่ได้ขออนุญาตบัดคำได้เลยมาเด้อ จังขออนุญาตบัดคำพี่น้อง เสียงก็คือแบบว่าค่ำลงก็แห้งต่ำลงอีก เสียงก็ดีเนาะ อันนี้ก็มีแม่อาญาหลังที่ในทางนั้นนำรับมือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่มาใจทำบุญ
อันนี้ก็สิเป็นพระวันเกิดเนาะ เดี๋ยวสิวนไปให้พี่น้องเห็นทุกด้านเลย
บ้านเดียวกันเนาะ ที่มาใจทำบุญ 20,000 กีบเนาะ
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
อันนี้พี่น้อง
เฮาสิให้พี่น้องเบิ่งทุกมุมเลย อันนี้ก็สิเป็นฝายใหญ่เนาะ ฝายใหญ่อยู่ในวัดพี่น้อง เพิ่นเอิ้นว่าเป็นฝายใหญ่หรือว่าบึงก็ได้เนาะ บางคนก็สิเอิ้นบึง แต่เฮาเอิ้นฝายใหญ่ ฝายใหญ่ของวัดเนาะ บ่อนเพิ่นสิว่ามาปล่อยปูปล่อยปลา ไปให้พี่น้องเบิ่งของค้าของขายเนาะ แม่ค้าแม่ขายเพิ่นขายอยู่ทางใด ไปหาเขาแม่นน้องกิ๊กก่อน
ได้นำเอาบุญเอากุศลมาบอกข่าวลาบุญแก่พ่อออกแม่ออกเฮาเนาะ
อันนี้สิเป็นบ่อนขายมีดขายพร้าพี่น้อง โอ้ ขายมีดขายพร้า เออ เสื้ออันนี้เด้ งามนะเสื้อแบบนี้
บุญนี่แหละสิเป็นบันไดแก้วนำทางเที่ยวไต่ไปสวรรค์ชั้นฟ้า นำหน้ากันขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ ในวันละ
มื้อนี้เฮาก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ไปก่อนแหละพี่น้อง บ๊ายบาย